แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเยียวยารอบใหม่ เป็นการนำเสนอคืบหน้าเงินเยียวยารอบใหม่สำหรับกลุ่มอาชีพทำงานกลางคืน ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่นะคะ โดยประกันสังคมจะโอนเงินในวันศุกร์นี้เฉพาะกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ได้รับข้อความเป็นวันที่ เจ็ด มกราคมและ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และใครที่ได้รับสิทธิ์แต่เงินยังไม่โอนเข้าบัญชีนะคะ ให้เช็คสถานะ ล่าสุดของตนเองเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าส่วนกลางกำลังทยอยตรวจสอบ ระบบจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็หมั่นขยันอัปเดตสถานะล่าสุดของตนเองนะคะ โดยเข้าไปอัปเดตสถานะของตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นเลือกโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิง และผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐนะคะ ตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยากิจการสถานบันเทิง จากนั้นใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ใส่หมายเลขให้ตรงกับรูปภาพนะคะ จากนั้นกดตรวจสอบสิทธิ์ มันทำเป็นระยะระยะนะคะ ในรายที่ได้รับสิทธิ์ แต่เงินยังไม่โอนเข้าบัญชี ตรวจสอบอีกที หรือเป็นระยะนะคะ จนถึงวันศุกร์นี้